ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ฉันร่ำรวย มีความสุข และสนุกสนาน ฉันเฝ้ารอและคาดหวังเงินจำนวนมากทุกๆวัน และทุกวิถีทาง เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา ทุกข้อกังวลเกี่ยวกับความมั่งคั่งที่ทำให้เครียดได้หายไปแล้ว ฉันเห็นโอกาสในการทำเงินอย่างง่ายดายได้ชัดเจน ฉันเห็นโอกาสในการทำเงินที่ใช้ความพยายามน้อยมากได้อย่างกระจ่างชัด ฉันมีความสุขที่มีเงินมาก และฉันมีความสุขมากที่ได้ใช้เงินหาความสุข ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่ฉันทำล้วนเป็นกิจกรรมที่สร้างเงินให้กับฉัน ฉันเชื่อว่าใครๆก็สามารถร่ำรวยได้ ซึ่งรวมทั้งตัวฉันด้วย ฉันมีความสุขกับรายได้มหาศาลจาก Passive Income ฉันมีรายได้จำนวนมากตลอดเวลาจากงานที่ฉันทำแค่ครั้งเดียว แต่เก็บกินได้ตลอดชีวิต ไม่มีวันหยุด เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นทุกๆวัน เกิดขึ้นตลอดเวลา แม้ในยามที่ฉันพักผ่อนหรือนอนหลับ ฉันมีรายได้จำนวนมากตลอดเวลาจากงานที่ฉันทำแค่ครั้งเดียว แต่เก็บกินได้ตลอดชีวิต ไม่มีวันหยุด เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นทุกๆวัน เกิดขึ้นตลอดเวลา แม้ในยามที่ฉันพักผ่อนหรือนอนหลับก็ตาม เงินก็กำลังไหลมาสู่ตัวฉัน เงินกำลังไหลมาสู่ตัวฉัน มากขึ้นมากขึ้น และจำนวนมากขึ้นทุกๆวัน ฉันเกิดมาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน การสร้างเงินและการหาเงินคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันต้องทำเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่ฉันรัก ฉันเฝ้ารอและคาดหวังเงินจำนวนมากทุกๆวันและทุกวิถีทาง ความคิดของฉันช่างฉลาดลึกล้ำ แปลกใหม่ และแตกต่างอย่างเหลือเชื่อ นำมาซึ่งการสร้างเงินที่ใครๆก็คาดไม่ถึง ฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งล้อมรอบตัวฉันอยู่ในตอนนี้ ฉันสามารถหยิบฉวยโอกาสทางการเงินและความร่ำรวยทันตลอดเวลา ทุกกิจกรรมที่ฉันทำล้วนเป็นช่องทางให้เงินจำนวนมากงอกเงยทุกๆวัน คือวันแห่งความร่ำรวย และทุกๆวัน ฉันจะได้รับสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ วันนี้คือวันแห่งความรวย และทุกๆวัน ฉันจะได้รับสิ่งที่ต้องการเสมอ สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความร่ำรวย สลายหายไปจากชีวิตฉันแล้ว ฉันได้รับเงินมากกว่าที่คาดหวังไว้ โดยอัตโนมัติ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับในชีวิตมากมายในขณะนี้ ฉันช่างเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก ฉันมีพลังที่จะดึงดูดเงินทุกจำนวนที่ต้องการ ฉันเปิดประตูแห่งโอกาส และเปิดประตูรับเงินทุกช่องทาง ทำให้เงินจำนวนมากมายไหลเข้าสู่ตัวฉัน ฉันขอขอบคุณสิ่งที่ฉันได้รับในชีวิตมากมายไม่มีสิ้นสุด ฉันยิ่งใช้ชีวิตอย่างเหลือเชื่อ ฉันก็ยิ่งได้รับเงินมากมายยิ่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในโลกแห่งความมั่งคั่ง ความรวยนั่นคือตัวฉัน และฉันเลือกที่จะมีชีวิตเช่นนั้น